และน้ำออมสินนะคะ ที่เอาไปกินอยู่โรงงาน ออมสินจะใส่มะนาวนะคะ ครึ่งลูกนะคะ ทุกคน หั่นใส่นะคะ ตาเจ้าของแห้ง นี่ทุกคน ป่ะ คือบ่ ใส่แว่นกันแดดแล้วก็ได้ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้นะคะ เลิกงานมาเนาะ กะเอาผ้าขนหนูนะคะ ไปปั่นเนาะ และน้ำออมสินนะคะ ที่เอาไปกินอยู่โรงงาน ออมสินจะใส่มะนาวนะคะ ครึ่งลูกนะคะ ทุกคน หั่นใส่นะคะ จะเป็นตัวเลมอนนะ สีเหลืองนะ ถ้าเฮาบ่มีตัวเลมอน เฮาใส่มะนาวก็ได้นะคะทุกคน ใส่กับน้ำนะคะ ไว้กินนะ นั่นแหละ เอาวางไว้นะ ปลาร้าฉันนะคะ ช้อนฉันเนาะ ฝั่งหนึ่งกะจะเป็นปลาป่นเนาะ ปลาป่นที่พี่เพิ่นเอามาให้นะคะ ทุกคนค่ะ ฝั่งหนึ่งก็เป็นปลาร้านะคะ ที่เขาเจ้าเพิ่นแถมมาให้เนาะ ที่ออมสินซื้อปลานะมาจากเพิ่นนะ สตงสเต็กบ่ต้องเลย กินซ้ำนี่แหละ แบบบ้านเฮาเว้ย แซ่บแล้ว กินง่ายๆ ถามว่าแต่หมูกินบ่ บ่กินนะคะทุกคน ลาบนี่นางกินอยู่ แต่ว่าต้องใส่ไอ้ตัวไอ้นี่นะ ตัวสันคอ บ่แม่นสันคอหรอก ตัวอิหยัง เขาเอิ้นหยังนะ โชโดแม่นบ่ เอาไปย่างแล้วก็มาเฮ็ดลาบให้นาง นางกิน ถ้าเป็นหมูสับนะบ่กิน มันแห้ง มันแห้ง ไก่มันเหลือ ไก่มันเหลือจากมื้อก่อนนะ ออมสินก็ไปกินตอนเที่ยง แต่ว่าบ่ได้ห่อข้าว บ่ได้เอาข้าวไปเด้ กินแต่ไก่ ไก่กับผัก นั่นล่ะ โทรศัพท์ข่อยสิแตกอีกบ่เนี่ย มื้อนี้แดดดีดีทุกคน แต่อากาศหนาว หว่างเช้าน่ะไปทำงาน -1 องศา -1 องศาอีหลี บัดทีนี้เลิกงานมา ตอนนี้อยู่ที่ 8 องศา แดดดีมาก ทาครีมกันแดดสองรอบ รอบเช้ากับรอบเที่ยง ตาเจ้าของแห้ง นี่ทุกคน ป่ะ คือบ่ ใส่แว่นกันแดดแล้วก็ได้ ตามันแห้งแห้งแห้ง แบบพอใส่แว่นกันแดดแล้ว เออ โอเค ตามันซอฟต์ลง 30 พาว ว่าจะซื้อมาแต่สองอัน คุณชายเขาก็เหลือบตาแนมใส่ อันซื้อให้ข่อย ข่อยซื้อเองอะ เอาไปใส่ตอนเฮ็ดงานอยู่สวนก็ได้ ก็มีประโยชน์นะ แว่นกันแดด สายตาเฮาสิบ่เสียนำ กินขนมจีนซาวใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วดูจะไม่อยู่ท้อง จะได้กินนี่เขาต่อ ตามหมูไปนอนทุกคน ตามหมูไปนอน ตามหมู say hi to everybody ไหม
เออ
Wanna say hi to everybody ไหม อะค่ะว่า บ่ได้ใส่ใจเลยเลย ปลาร้าอย่างเดียว เอาทุกคน เดี๋ยวสิไปพักผ่อนกันแล้ว ก็สั่นคลิปนี้ออมสินฝากไปส่ำนี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ คิดถึงเด้อ บ๊ายบาย